ก็สังเกตที่เข็มนะคะว่าเข็มจะเป็นแบบเลื่อน ถ้าว่าอยู่ในห้องพักผ่อนเนี่ยก็จะทำให้เข็มเนี่ยไม่รบกวนลูกค้า ค่ะถ้าเราใช้งานอยู่ในพวกออฟฟิศห้องทำงานเนี่ยก็จะเหมาะมากๆเลยค่ะ ที่สำคัญราคานี้คุ้มมากๆเลยคือราคา 390 บาทค่ะ แล้วก็ถ้าลูกค้าจะซื้อไปเป็นของขวัญอะไรเงี้ยก็สามารถใส่ข้อความได้ แต่ว่าต้องบอกล่วงหน้าอย่างน้อย 3 ชั่วโมงค่ะ ก็สังเกตจะมีที่ห้อยนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกค่ะข้างหน้าตัวหน้าปัดมันไม่ใช่พลาสติกนะคะ เป็นกระจกแบบดีเลย แล้วก็เราสังเกตได้ว่าจะมีน็อตยึดอยู่ตัวถังค่ะ แล้วก็ดูจากเครื่องได้นะคะ ว่าเป็นตัวนี้จะเป็นเครื่องแบบอย่างดีมากๆเลย จะไม่เหมือนพวกขายตัวทั่วไปนะ และที่สำคัญก็คือบริษัทนี้เขาจะมีอะไหล่ support มาก แล้วก็สามารถใส่ข้อความแล้วก็รูปภาพได้อีกด้วยค่ะ เพิ่มเงินเพียงแค่ 50 บาทเท่านั้น